ตรวจสอบการใช้ประโยชน์บนหาดฟรีด้อมจังหวัดภูเก็ตนะครับชายหาดแห่งนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าสวยติดอันดับโลกนะครับแต่ระยะหลังกลับมีผู้ประกอบการที่มาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ชวนตั้งคำถามว่าการประกอบการในลักษณะนี้นั้นมันเป็นไปตามระเบียบหรือไม่นะครับขณะที่ฝั่งของผู้ประกอบการก็ร้องเรียนว่าก่อนหน้านี้พวกเขาถูกเรียกเก็บเงินครับเพื่อเอาไปทำห้องน้ำ ภาพของหาดฟรีด้อมในมุมสูงเผยให้เห็นบริเวณชายหาดที่นำเบาะสีม่วงสีน้ำเงินมาวางเรียงที่หน้าหาดนะครับลักษณะคล้ายๆการจับจองพื้นที่ห่างกันเพียงเล็กน้อยก็จะเห็นเก้าอี้สีขาวครับวางเรียงอยู่จำนวนหนึ่งบางส่วนมีการปักร่มบังแดดเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีภาพร้านค้าจำนวนหนึ่งนะครับที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ ภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดคำถามครับว่าหาดฟรีด้อมแห่งนี้นับเป็นชายหาดสวยเป็นอันดับ 18 ของโลกที่มีการประกาศชัดเจนนะครับว่าเป็นหาดอนุรักษ์ห้ามมีร่มเตียงและร้านค้าแต่ทำไมจึงมีภาพของร้านค้าและเตียงนอนวางเรียงรายบนชายหาดครับ ไม่เพียงเท่านั้น Facebook ศูนย์ข้อมูลภูเก็ต ภูเก็ตอินโฟเซ็นเตอร์ยังออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีผู้ประกอบการบางคนบริเวณหาดฟรีด้อมอ้างว่าถูกให้เซ็นเอกสารครับซึ่ง ให้ผู้ค้าเขียนชื่อนามสกุลและลงลายมือชื่อว่ามีความประสงค์ที่จะร่วมปรับปรุงห้องสุขาของพื้นที่ป่านันทนาการหาดฟรีด้อมจังหวัดภูเก็ตด้วย โดยรายงานเนี่ยอ้างด้วยนะครับว่าเมื่อเซ็นเอกสารดังกล่าวแล้วผู้ประกอบการที่ต้องการขายสินค้าบริเวณหาดฟรีด้อมจะต้องจ่ายเงิน 5,000 บาทในครั้งแรกและจ่ายอีกเดือนละ 5,000 บาทจำนวน 3 เดือนครับถ้าไม่จ่ายเงินส่วนนี้จะไม่สามารถขายของได้ครับ
ค่ะทีนี้ทางผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ก็ยังไม่มีใครที่จะออกมาให้ข้อมูลในประเด็นนี้นะคะซึ่งมีการร้องเรียนกันมานานแล้วแล้วก็มีการตรวจสอบไปเบื้องต้นพบว่าพื้นที่บางส่วนเป็นเอกสารสิทธิ์ของเอกชนก็เลยยังไม่แน่ชัดว่าการจัดเก็บเงินดังกล่าวทำได้หรือเปล่าแล้วใครเป็นคนที่กำกับดูแล ถ้าพูดถึง Freedom Beach ภูเก็ตหรือว่าหาดไม้ง้าวหาดอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะเคยติดอันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2566 แต่ว่าปัจจุบันก็เต็มไปด้วยร้านค้าร่มเตียงแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ยังมีการใช้เจ็ตสกีเข้าไปในพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลด้วยนะคะ
ในอดีตครับมีการยื่นขอเอกสารสิทธิ์ในที่ดินของหาดฟรีด้อมนะครับแต่ต่อมากรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินไปแล้วเพราะเอกสารสิทธิ์ในที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเทือกเขาหน้าเกิดเอกชนที่อ้างกรรมสิทธิ์ร้องต่อศาลครับปรากฏว่าศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ตัดสินให้ป่าไม้เป็นหน่วยงานที่ชนะคดีและมีการร้องต่อศาลฎีกาอีก ที่ผ่านมาสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและสำนักป่าไม้เขต 12 กระบี่เคยจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและจัดระเบียบนะครับพร้อมกับให้ผู้ประกอบการในพื้นที่ชายหาดฟรีด้อมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่างๆและจัดเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าตรวจตราประจำในพื้นที่มาแล้วแต่ก็ยังคงมีผู้ลักลอบตั้งร้านแล้วก็ยึดพื้นที่ประกอบการมากขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็มีโครงการพัฒนาพื้นที่เตรียมการป่านันทนาการในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเทือกเขาหน้าเกิดหาดฟรีด้อมจำนวน 48 ไร่เศษให้เสร็จสิ้นในปี 2567 นี้